รอก่อนนะไฮบาระ รับรองว่าฉันจะต้อง ไปช่วยเธอให้ได้
พากย์ไม่ดีจริงๆเหรอ พี่ไบร์ทออกโรงขอพูดหน่อย โดยพี่ไบร์ทเป็นนักพากย์และยูทูบเบอร์ชาวไทย เจ้าของช่องบน YouTube Super Bike พี่ไบร์ทรีวิว และ Pony Shop ได้มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัว ถึงเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์เสียงของโคนันทำให้รู้สึกไม่สบายใจ แล้วยิ่งเห็นเจ้าของเสียงพากย์หรือพี่หยกได้ออกมาโพสต์ก็ยิ่งไม่สบายใจใหญ่ โดยผมจะขออนุญาตอ่านโพสต์ของพี่ไบร์ทให้ฟังนะครับจริงๆ เป็นคนพยายามเอาข้อคิดในเรื่องราฟตะลุยโลกอินเทอร์เน็ตมาใช้ตลอด คือกฎของการเล่นโซเชียลคือห้ามอ่านคอมเมนต์ แต่เราทำงานสายนี้โดยตรง และอุดมการณ์ในการเข้ามาทำงานนี้ คืออย่าปกป้องแฟนคลับของเรื่องนั้นๆ ในแบบที่ความสามารถเราทำได้ เราจึงพยายามอ่านสอบถามถึงสิ่งที่แฟนๆแต่ละด้อมต้องการเสมอ พยายามหาจุดลงตัวให้ได้มากที่สุด มีทั้งอันที่ทำได้และทำไม่ได้ ตามเงื่อนไขของการทำงาน ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่าเสียงของโคนันที่ทุกคนต้องการคือเสียงของน้าตุ๊ก อย่าบอกว่าทีมงานค่ายต่างๆ รวมถึงไบร์ทเองก็เคยพยายามแล้ว พยายามแบบโคตรพยายาม ไบร์ทเองก็รักน้าตุ๊กเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ไม่รักพี่หยกนะ รักพี่หยกเหมือนกันเลย ไม่อยากให้พี่หยกต้องมาเจอคำด่า จนต้องกินยาปรับยาหลายรอบ คำพูดมันทำร้ายคนได้อะเลยอยากใช้พื้นที่นี้อธิบายขอไล่เป็นข้อเลยนะครับ 1. เนื่องด้วยปัญหาโควิดและสุขภาพของน้าตุ๊ก และน้าตุ๊กมาพากย์จากต่างจังหวัดทำให้น้าตุ๊กขึ้นมาพากย์งานที่เป็นงานต่อเนื่องไม่ได้ พวก movie หรือซีรีส์ที่มาทีเดียวจบเลย เป็นไปได้ที่น้าจะกลับมาพากย์ให้เรื่อยๆนะครับ 2. เคยมีการคุยกันหลายครั้ง เรื่องให้น้าตุ๊กกลับมาพากย์โคนัน และพี่หยกพากย์โซโนโกะเฉพาะใน movie หรือตอนพิเศษ แต่เพื่อความ consistency ทางญี่ปุ่นต้องการให้เสียงเดียวกับทางซีรีส์ก็เลยต้องตามนั้น ย้ำทีมงานพยายามสุดแล้วทุกทาง แต่ตัวละครอื่นยังสามารถปรับได้ใน movie เพื่อให้เสียงมีความหลากหลายตามต้นฉบับ 3. พี่หยกมาจากการ cast เสียงนะครับ ไม่ใช่ตาสีตาสาหยิบมาพากย์ไม่ได้มาจากความสนิทหรือมาจากเส้นสาย แต่มาด้วยความสามารถ เราต้องเข้าใจเรื่องเสียงยุคสมัยด้วย เดี๋ยวนี้เราทำงานตาม sound ต้นฉบับมาแบบไหนก็ต้องพากย์แบบนั้น ยิ่งตอน cast เสียงใหม่ ทางญี่ปุ่นเขาจึงเลือกเสียงที่ตรงกับทางต้นฉบับ เข้าใจที่แฟนๆอยากให้เสียงเหมือนน้าตุ๊กครับ จะบอกว่ารายชื่อที่แฟนบางท่านเคย list อยากให้ cast บอกเลยส่งไปหมดแล้ว แต่ทางนั้นเขาเลือกเสียงพี่หยกครับ เพราะเหมือนต้นฉบับมากที่สุด หลายๆคอมเมนต์ไม่พอใจกับโทนเสียงของพี่หยกไบร์ทโคตรเข้าใจเลย แต่สุดท้ายพี่หยกพากย์แบบตาม sound ต้นฉบับของญี่ปุ่นครับ เราทำงานกันมาแบบนี้มันคือการเคารพต้นฉบับ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจไปฟัง sound เทียบดูครับ 4. ทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานเต็มที่ อยากให้ไปรับชมกันครับ เราเอาแฟนๆเป็นที่ตั้ง แล้วหาจุดตรงกลางที่ไปร่วมกันได้ครับ แล้วนี่ก็คือสิ่งที่อยู่ในใจของพี่ไบร์ทที่อยากฝากถึงแฟนคลับโคนันทุกๆคน ยังไงผมก็อยากฝากทุกคนว่า เรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้ แต่เราอย่าใช้คำพูดที่ร้ายแรงเลย เข้าใจเขาเข้าใจเราสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ